ไปกัน มุ่งหน้าสู่โคกหนองนาเดี๋ยวเราไปจอดซื้อบ้านสารสีเนาะลูกเผื่อนมีเนาะ
ใช่
เดี๋ยวถามคุณยายคนนั้นเผื่อนมีน้ำหอมมาขาย ก็ซื้อไปให้ยายฮันนี่ อะไรกันนักกันหนายายฮันนี่เอ้ย ทำไมหลายอย่างจังเลย
สามอย่าง
เยอะกว่านั้น ตั้งแต่เช้ามาเลยย่าหานะ
โอ
มีใบส้มปล่อย
้
ใบผีลาใบขนุน
โอ้
ใบยานาง <laughs> เต็มคุอยู่
โอ้
แถมหน่อไม้มาหนึ่งหน่อ
หก
อย่าไปหาด้านหลัง แล้วก็ ใบผีลาก็ไปใส่ในคุแล้ว น้ำมะพร้าวอีกนะ
โห
แต่นั่นเพื่อนนะอุปกรณ์เพื่อนนะ ย่าปีนเอาต้นมะพร้าวเกือบตก <laughs> โอ้ย
ต้นว่าอยากลงไปอยู่
ว่าจะไปช่วยอยู่วะติ
งาน แต่รถมาเยอะเยอะ
ก็เลยไม่ลงไปปะ
ลงไม่ได้
ถ้าครั้งต่อไปจะเอาพ้าขอไปตัดเอาอยู่ ตัดให้มันลงมาหมดแซงเลย เดี๋ยวถามคุณยายคนนี้ก่อน ว่ามีน้ำหอมไหม มีใครอยู่บ้าง
มีไผอยู่บ่เนาะ โอ้มี
บ่
เบียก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 
มีส้มมักเซนบ่
จ้ามีเยอะ
แต่มีหลายบันได
มันมีจักห่อบ่อาจารย์สามห่อสี่ห่อประมาณนี้ล่ะ
เอาเบิดเลย
ว้า
บักละเอากระเป๋าเงินมาให้ย่าถือไว้อันมีอันนั้นยี่บ่
จักบาท
ไหน
มีขวดน้ำหอมขายบ่ขวดน้ำหอมสงกรานต์นะ
โอ้บ่มีจ้ะ
บ่ลืมซื้อมาแต่มันมง
บ่นี่อยู่นี่มีสหกรณ์เฮานี่
ใบอย่างยา
ใส่
มีสหกรณ์
เอาค่ะค่ะ
เดี๋ยวก็เนาะเอาถุงพัก
เอาอย่างยา
เอาสมพักมาให้ ใบลอยลูก ใบลอยเด้อเอาเงินมาทอนด้วย เอาพริกด้วยหนึ่งถุง <laughs> พริกกับแตงพริกกับแตงด้วยนั่นมีแต่แนวสิเอามาถึงนะ
แบบอีกคนนึงก็หิว
หิวอะไรป๊อปคอร์นบ่ เอาไหม
ได้
โอ้ยเหลือสามถุงอาจารย์
โอ้ยยายไปคุย
มันมีแต่ต้มผักธรรมดา
ส้มผักธรรมดาก็เอาจ้ะ ไม่มีตีนงัวนะ
ค่ะ
โอเค
เอาเป็นสี่ถุงนะ
ส้มผักธรรมดามีแค่นั้นบ่
มีอีกอยู่ค่ะ
เอาอีกถุงหนึ่งส้มผักธรรมดาแยกถุงเยอะด้วย ส้มผักธรรมดา
ค่ะรอแป๊บรอแป๊บ
ป๊อปคอร์นด้วย
รอแป๊บนะคะ
เอาพริกสดเป็นถุงเลยแล้วก็แตงหนึ่งถุง
เอาแตงด้วย
ป๊อปคอร์นด้วยไล่เงินมาเลย ปอนหื้นทางหลังหาร้านน้อยเลย
ค่ะค่ะเดี๋ยว
บ่
นาปิดกระจกอันนี้ดิ
ป๊อปคอร์นหนึ่งถุง
บ่
แล้วก็แตงด้วย
แตงหนึ่งถุงเอางามๆแตงนะ <laughs> เอาไปตำ นี่เอาถุงใกล้ๆเจ้านั่นแหละ
เอาตามโจ๊ะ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 
ถุงที่สองนั้นน่าจะงามกว่าหรือเปล่า
งาม
หรือว่าไงสองถุงนี่ล่ะ อ่ะโอเค งามคือคนขายนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ป๊อปคอร์นด้วยแล้วไหม
แล้วพริกสด
โอเค
เอาไหม
อะไร
แม่เอาพริกสด
พริกสดอีกหนึ่งถุง
เราเป็นจักบาท
เอาแบบนี้หรือแบบไหน
แบบขาวๆนั่นแหละ
เอาแบบขาวเนาะ
เป็นกี่บาทไล่เลย
จักบาท
1 2 3 4 5 6 7 8เป็น80คนหล่อครับโอ้โหจ่ายเงินยายเหรอ
เพิ่นผู้คนจ่ายเงินเป็นเลขา
เอาของหนูเอาจะวางตรงไหนลูก
ถือเอาวางเลยลูกวางบนเบาะนั่นแหละเพิ่นตัวคนเดียว
ค่ะ โอ้เก่งจังเลยนะคะ
ไปละไปหาซื้อน้ำหอมก่อนจ้าจ้า
จ้าจ้า นี่อยู่นี่แหละค่ะ
สหกรณ์บ่โอเค
นี่อยู่น้ำหอมเป็นขวดยาวๆอ่ะ
คนโคกน้องนาฝากซื้อ
โอ้
<laughs> ว่าเขาเที่ยวเขาเที่ยวออกเขาก็เลยฝากเอาโอเคไปละ
จ้า
อ่าฮะ
ข้างหลังมีของ
เอาลูกถือให้ย่าหน่อย
มา
เหลืออีกอันหนึ่งบัดนี้ น้ำหอมไปให้ยายฮันนี่ ฮันนี่สีอีสาน
อีสานอีสาน
ฮันนี่สีโกโก้ ซื้อน้ำหอมหน่อยจ้า1 ขวด สหกรณ์ ไหนลูกเอาเงินใบ20มาให้ย่าสิ
อ่ะ20
รอย่าในรถนะครับ
บ่มีบ่เนี่ย
นะไม่มีลูกเก็บเงินไว้
โอเค
ใส่นี่ไว้ก็ได้
7 นาทีแล้ว
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก่อนถอยดูรถหลัง ดูให้ย่าหน่อย อย่าแกว่งมากเลย
ถอย
อย่าแกว่งมากเลยโทรศัพท์นะ
ถอย ถอย
ชนหน้ารถไหม
มา ดูอย่างดี ถ้ามองไม่ดีเดี๋ยวชน
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไปเดินหน้า
มีแต่ร้านไม่มี
ให้แกเอาขมิ้นมาทำเอา
หาแทบตาย
ใช่ ไม่มี ขับรถอวยหน้าอวยหลังอยู่ <laughs> ของแบบนี้มันไม่ได้อยู่รวมกันมันหายาก มันอยู่คนละแจ
อันนั้นอีกแจหนึ่งอันนั้นก็อีกแจหนึ่ง
เออ อยู่คนละทิศคนละทาง อะไรนะ ไปจอดเอาใบว่านซุนจนเขาร้องบ่
อืม
<laughs> ร้องเพลงใส่วะลูก
แม่
ร้องว่ายังไง
เปิดใจขี่เราแน่
เปิดใจให้ขี่แล้วแน่ เปิดใจให้ขี่เราแน่ โอ้ยไผสิอยากเปิดใจ บ่อยากได้ผัวขี่แล้ว <laughs> แม่นบ่ <laughs> บ่อยากได้ผัวขี้เหล้าบ่อยากได้ผัวขี้เหล้า เดี๋ยวสิจะเจอยายฮันนี่ไหมวันนี้
10 นาทีแล้ว
อืม
10 นาทีแล้ว
บอกอ้าวลงไลฟ์ได้ โอเคนะคะ หาซื้อของอยู่บ้านสรศรีหนวดยาว ไม่ได้ครบเนาะ ได้แต่ส้มผักเสี้ยนกับส้มผัก <laughs> ธรรมดาเนาะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย